ป๊าดปลาดุกก็ตัวใหญ่เด้อครับพ่อ
น้อยไปปล่อยไว้หน้าโคกแล้วครับแต่น้อยๆเป็นบิ๊กอุ๋ยครับ
อันนั้นมานี่อู้ดกคักขนาดเลยครับ
คันว่าหน่วยส่ำใดมันสิเปรี้ยว อันนี้นี่บ่หนองแซงก็อิหยังสักอย่าง
ปลาสุกแล้วได้ครับพี่น้องเราเอาไปฟักแล้วบัดตัวฟักใหญ่เลยได้พี่น้อง
แตก ไส้อยากกินส้มคักแท้เดะ
พอมาปรุงมาคั่นมาหยังน่ะมันจะฟูขึ้นกับทบเครื่องครับผม
เคล้าให้เข้ากันป๊าดแต่ตำนี่ อันนี้เลยทอง
ผ้าเหลืองมองหาง
<laughs> อ่าค่ะก้อยปลาดุกสูตรแม่ลูกอ่อนค่ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ
เพิ่นน่ะ
ก่อนเนาะ
เพิ่นน่ะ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 
มาลีมาลีกินข้าวเช้าแล้วบ่
อีลาคือกินข้าวแต่เด็กแท้
หิวแซ่บ
หิว
บ่ตาน้อยเพิ่งมาตาหน้าเพิ่นก็กินอิ่มแล้ว
ตับไก่เหรอวะปลาแลบปลาแลบเอา
วันนี้กิน
นะ
แซ่บบ่
ข้าวกับ
กินตื่น
ลูก
ตับกับไข่กับผักค่ะ
แต่เช้า
โอ้ยมึงเนี่ยครับผมโอ้ย
วันนี้หนูกินข้าวกับตับค่ะ ไปไปอาบน้ำ
นะแล้วค่อยลงมานอนแล้วลูกไป
ป๊าดปลาดุกก็ตัวใหญ่เด้อครับพ่อ
ปลาดุกพ่อน้อยไปปล่อยไว้หน้าโคกแล้วครับซื้อน้ำน้องไอดินซื้อกันแต่น้อยๆใหญ่ใหญ่กว่าโปมือจังน้อยละเอาไปปล่อยไว้ครับมันเป็นบิ๊กอุ๋ยครับนี่
อื
มีมันรัสเซียหรอกครับพี่น้องเพิ่นว่าบิ๊กอุ๋ย
ม บิ๊กอุยครับ
โดดๆกกยานดิ <laughs> แง่งมันยาวนี่แหละครับตัวปลาปีกว่าๆครับแต่มันก็มีค่อยสมบูรณ์ไปเลยเพราะว่าไปเฮ่อหัวอาหารห่างๆครับว่ามันเดือนหนึงเฮ่อสามเทื่อเฮ่อสี่เทื่อนี่แหละคือได้คือห่างๆปกติมันก็ละไซกิโลแต่ว่าเมื่อวานตัวคู่มันเอ็ดกินนั้นได้เจ็ดขีดบ่
ปลาเจ็ดขีดบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูกขามีขั้นถึงโลแล้วไซเจ็ดขีด
พ่อน้อยเอาปลาดุกทาเกลือเรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นเตาใหญ่เลยครับ
เพราะว่ามันตัวยาวพี่น้องขั้นเตาน้อยมันมีสุดเตาครับ
ปลาตัวใหญ่อีหลีครับผมมึงเนี่ยครับปิ้งห้วยเกลือหอมๆแล้วก็ไปก้อยครับผมมารีอาบน้ำเลยเด้จ้า
อาบน้ำแล้วค่ะ สวัสดีค่ะลูกทุทุทุจ้าก่อน
แม่ซ่าสวัสดีไหมนะครับเมื่อกี้เห็นช็อตแรกว่าตำตัดตัดออกครับมันติดลิขสิทธิ์
อ๋อสวัสดีค่ะ น้องมะลิ ทุทุจ้า ทุจ้า เออ
อุจุ
เฮ้ย น้องอุจุ น้องตุ๊กหนุ่ยแหงกินเขาแหงตึงเดี๋ยว น้องน้องมะลิกินข้าวมาได้หนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ ไม่แผ่วเลยสักคาบ กินเก่งอ่ะ อู้อู้อร่อยเหรอคะอ่ะเล่าให้ฟัง เล่าให้ป้าป้านานาฟัง อร่อยไหมคะอ่ะบูบู
คนน่ะ คนมีสติกุลสตรีได้หลานฉันนะ ถ้าไปดึงห่วยแม่เบิ้งอยู่
ห่วยเห็นอยู่บ่เมื่อวาน อยู่ดีก็คลานลงโอย
กะยาเจ้าน่ะมันบ่ซ้ำข่อย
ใช่แค่หันไปปิดพัดลมเอา
ห่วยสองคนอดจุด
เอาก้นแล้วก็เอาขาลงแหมโอ้ยแต่
บ่ต้องเลยไปเลยคุณแม่น่ะ ร้านน่ะมันมีมารยาท กุลสตรีมีบ่ลูกไม่ต้องยกมากที่นั่นน่ะ
ใส่ครับใส่
เดี๋ยวสิพาไปเก็บบักม่วงมาใส่อันก้อยอัน ปลาดุกจ้ะ
เอาปู
ว้า
ต้นน้อยผมจะใส่ จังน้อยแก่
โอ้เอา ขันอยากได้ส้มก็ต้องเอาหน่วยอ่อนตัวเนาะ ไหนดีช่วงนี้พอดี
ตอนแรกนึกว่าแต่มันจะบ่จับบ่หยังนะใส่เนาะ
แม่นที่แรกเรารู้สึกเสียใจมาก
ต้นนี้เนาะ แต่ว่าแบบพ่อแบบ อันนั้นมานี่อู้ดกคักขนาดเลยครับ
แต่ว่าหน่วยส่ำใดมันสิเปรี้ยวต้องหน่วยน้อยเนาะเพราะว่าใหญ่แล้วมันจะมันๆอันนี้พันธุ์
ครับ จำบ่ได้ เจ้าของผู้ปิดจำบ่ได้
อิหยังวะ
เพชรบ้านลาดครับ
บ่แม่นเพชรบ้านลาดกกนั่น อันนี้นี่บ่หนองแซงกับอิหยังสักอย่างนี่ล่ะ
อืม บักม่วงพันธุ์หนองแซงมีอยู่บ่ครับ
มีค่ะ
ห่วย
เออหนองแซงบ่หนองแซงกับโชคอนันต์เด้อพี่น้อง
อ๋อโชคอันนั้นครับผม พ่อน้อยปลูกไว้ครับ
แต่ว่าต้นนั้นพอว่าเป็นโชคอนันต์
ป๊าดหอมอีหลีครับถ้าขนาดปิดขวดน้ำนี่ก็หอมห่วยๆมาแล้วครับ
พ่อบ่สองหน่วย
เอาอีกก็ได้ครับหน่วยหนึ่งครับ
ปลามันตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับเบิ่งนะครับถ้าโตอยู่นำพื้นก็หลายคักขนาดเลยครับ
อันม่วนตกน้ำพื้นนี่มันไปต่อบ่ได้จ้ะมันบ่แข็งแรง
ไปต่อไว้ได้
แต่ว่าทางในนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะเต็มเลย
เต็มเลยเด้ครับเบิ่งเนี่ยครับพุ่นน่ะ
แม่น
พุ่นน่ะ โอ้
เลยอยากกินบักม่วงก็มาเรือนพ่อน้อยจ้ะ
<laughs> เด็กน้อยผู้ใดอยากกินมะม่วงก็มาขอได้เลยนะจ้า
กำลังจ้ะเด็กน้อยผู้สาวกำลังกินเมี่ยงเป็นมาขอ
<laughs>
ของเฮาบ่มีหนองแซง
ทรายมีบักม่วงกินนอกฤดูเด้อจ้าพี่น้อง
เอาตอนนี้คือนอกฤดูบักม่วงบ่ครับชาย
แม่นค่ะตัวนี้มันเป็นทีหลังมันก็เลยได้กิน เราน่าจะเอาสามฤดูมาปลูกให้พอมันจะได้กินตลอด
อ่าสามฤดูกับโชคอันนั้นมันคล้ายๆเดียวลูกแต่
มันมันพัฒนามาจาก
แม่นแม่นแม่นมันมันจะเป็นหน่วยคล้ายๆกันแต่ว่าเหมือนกับว่าอันนี้สิบ่ส้มส่ำสามฤดูในความรู้สึกทรายนะ
เดียวกัน พอมัน
แม่น
มันมีความมันหอมขึ้นไปอีก
แม่นค่ะแฮ่งสุกแฮ่งแซ่บอันเนี้ย
เอาไงคือมันบ่ส้มจัด
แม่นค่ะ
มันบ่ส้มโดด
ถ้า
หวานหอมเนี่ย
มันส้มแบบกลมกล่อมแบบว่ามีความมันมีความ
ถ้าสามฤดูน่ะมันจะส้ม แต่ว่าทรายก็มัก
<laughs> มักทรายคือบ่ซื้อมาปลูกกันครับ
ถ้าพอเลาบ่มักบักม่วงส้ม <laughs>
<laughs>
แม่นพ่อมันสิไปนำเลียบฝั่งโขงน่ะ
อืม
ต้นกล้วยสิเต็มเลย
ผักบุ้งกล้วยคักๆแถวนี้
มุนๆจ้ะมันจั่งอั่น น้ำส้มมันจั่งออกดี หือ พ่อ มื้อนี้เราตำบักม่วงบ่ตอนบ่ายบ่าย
เอา ได้ลูกคือเยอะอยู่
ใส่บักแข้งนะพ่อเนาะ
เอามุนๆเออนุ่นมุนแบบนั้นน่ะลูก
น้ำลายแตก ทราย อั่น อยากกินส้มคักแท้เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่า อั่น ทรายยังบ่ทันกล้ากินคัก ทรายย้านน้องมะลิท้องเสีย
หอมแดงเราก็ปอกแล้วก็ล้างออกอย่างดีเนาะทรายเนาะ
จ้า
เหมือนแบบว่ามีคุณหมอเพิ่นให้ความรู้ไหมครับ
เตรียมผักไว้ก่อน
พวกนี้มันเป็นแบบคันเรากินไปเรื่อยเรื่อยมันก็เป็นสารก่อมะเร็งใช่ไหมครับทราย อิหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะแต่ว่าจำบ่ได้ครับ ก็คือกินหอมแดงอิหยังก็คือปอกล้างออกให้สะอาดก่อนครับ
มันมีเชื้อราค่ะ บางทีแบบว่าเขา เพิ่น แบบมันบ่ได้ตากแห้งนะ
ปลา ปลาเขาน่าจะสุกแล้วล่ะลูก
อีพ่อ จี่ข่าสับใส่นำบ่
ก็แห้งดีแล้ว
นั่น
ลูกสาวว่าจีข่าเสื้อนำนี่ข่าเหลืองครับพี่น้องกดมามันนั้นเอ็ดกินมีมดเอาทิมลงไปเลยแล้วนี่ปลาสุกแล้วได้ครับพี่น้องเราเอาไปฟักแล้วบัดนี้โอ้โหบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง
จ้ะ
โอ้ยอันปิ้งกินเลยก็แซ่บคือเดียวลูกแต่ว่ามื้อนี้เยอะก้อยครับพี่น้องแล้วถ้าลูกสาวก้อยสู่กินแซ่บๆนี่วันนี้ก็จะค่อยปอกเอาเนื้อออกไปเลย
เนาะ คันทรายกินบ่ คันปิ้งมา
แกะเอาเนื้อมันออกมาฟัก
ทรายสิแกะกินนำอันนี้ อันนี้ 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 วนไปนี่แล้วก็เนื้อมันทรายก็เก็บไว้
อันนี้ก็มีต้องทิมเด้อลูกฟักใส่เดียวเลยเด้อ
<laughs> ให้ผู้อื่นกินต่อ
ก็ง่ายคือสันตะครีบ่ครับพ่อ
แม่นลูกขีบสันตะคีมันนี่เอาเบิดเลยทิมแท้โครงกระดูกมัน
ขอซิมแหน่ได้บ่ ขอซิมแหน่ อดบ่ได้
มันก็กรอบหอมแซ่บแล้วลูกเอ้ยเป็นอะไร
<laughs> อืม
อ้อ ก้อยอยู่บ่พ่อ กินโลดเปหยังเรา
<laughs>
ว่าก้อยละลูกมันไม่น่าอย่างจริง
โอ้ <coughs> ปิ้งก็แซ่บส่ำนี้แหละเดะครับทราย คันเอาไปก้อยอีกมันสิแซ่บขึ้นไปทบครึ่งเลยเดะครับ
ใส่กันเลยไว้เลาะท่อนหางจังไหนก็ได้ท่อนหางท่อนโหก็ได้
นะนะ เออสันตะครีมันทรายสิบ่ให้พ่อหมด
เด้อเออได้ได้ได้
เอ้า หม้องแซ่บเดะครับทราย
ละเอาไว้กินน้ำ
<laughs> บ่ ก็สิให้อยู่แต่บ่ให้หมด
ก้อยน้ำกินน้ำ
<laughs>
<laughs>
มันได้ความหอมเดะเนาะทรายเนาะ
แม่นแม่นค่ะต้องสับ
มันความมัน
เออ
ใส่
ความ
ลงไปทางหลังลูกขูดปลาเออขูดไปทางหางไปตามลายแกะ
เอ้าสิ
โอ้ส่งไว้เนาะ
เอ้า <laughs> คนมีวัตถุประสงค์
สเต็ปขูดปลาต้องขูดจากหัวลง ลง ลงไปหาง โอ้ย หอมบ่ครับผม
มีบีบ่ล่ะพ่อเอ้ย
ได้อยู่พอมีเดียวออกเลยเด้
ฮ้วย
มีปลาดุกมันบ่ขมคักดอกครับทราย
พ่อก็เอาไว้กินมองใจมันอย่าไปฟักเตอเด้
อืม เอาแน่ๆสิแกะเอาไว้ต่างหากบ่ครับนี่
บ่ สิให้อยู่
อืม หอมบ่ครับผม อันนี้คือปลาดุกอุยเดะเนาะครับพ่อครับ
อันบิ๊กอุ๋ยเพิ่นเออตอนเฒ่าแก่
บิ๊กอุย
เอาไปจากเจ๊แอมแล้วบ่
แพ็กละเพิ่นเออจะเจแอมนั่นละซื้อต่อจะเพิ่นเพิ่นเอามาเลี้ยงไงกว่าปูมือหน่อยนึงก็เลยเอาไปลงหนองลองมึงกันนะว่าเอาไปยี่สิบสี่สิบกว่าโสเนาะ
สี่สิบกว่าตัวบ่ครับพ่อ
แม่น
กินไปแล้วจักโต
กินไปแล้วประมาณสามสิบกว่ามันก็บางเทื่อมันก็ฝนแห้งๆปีกายมันละอ้ออันจะเฮือหน้าเฮาไปแน่อยู่ไปทางอื่นก็ละเลยอยู่หนองจักสองสามตัวพอเมื่อนั้นไปว่านเห็นมันเฮือนสี่ห้าตัวพร้อมเดียว
ปะ <laughs> อ๋อแสดงว่าอยู่ครบ
อันนี้ของทราย
โอ้หม้องแซ่บเก็บไว้ครับผม
<laughs> แม่ลูกอ่อนเด้ต้องกินบำรุง
เออ แต่ก่อนก็แม่ม่าน
เป็นตาเอามาให้อั่นน้องมะลิกินดีเนาะ
<laughs> ครับผม นี่ครับ
อันนี้ของพ่อ
ฟักใส่นำกันโลดเปล่าล่ะครับมื้อนี้ครับ
อ่ะต้องเอา เอาหนังหนังมันมานี่ใส่มันอย่าไปฟักได้ตำมันสิบ่พุย นี่ค่ะ คนฟัก
อย่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับผม
เอาตะตะตะตำกล่อง
<coughs> ฟักก่อนครับผม
ตำเอาอันนี้ใส่ด้วยค่ะ
อ๋อใส่ข่าน้ำหอมครับ
ข่าที่เผา
ได้อู้หอมครับผม
สับใส่กันเลยค่ะ
หอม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 
อ๋อก็จะแม่นจัดเรียง
อืม
เป็นหยังต้องสี่นิ้วสี่
<laughs> อ๋อต้องมีเฮ็ดได้ชื่อนี่แหละครับคันบ่คันคันได้เฮ็ดก็มีแนวถ่วงเด้ครับไส
บ่
เอ้อ
คอนเทนต์
แม่นครับเป็นคอนเทนต์ครับผม
โอเคเอาฝากไป
อืม อืมเห็นบ่
อัปเดตสถานการณ์สวนบักพริกจ้ะ
มาเก็บลูโดดพี่น้องเอ้ยพริกขี้หนูครับโอ้ได้การอยู่เด้
ดกเหมือนเดิมค่ะ
สูตรใหญ่ปางนี่เฮาท้าอยู่
<laughs>
เอ็มร้อยกับเพลอก็ละลืมละผงชูรสทั้งเพลอนี่ละ
อีกแล้ว ผงชูรสเอ็มร้อยยาพารา
ตอนนี้บ่
แก้ปวดหัว
เอาไปกับก้อยปลาดุกครับพี่น้องนี่นะ
<laughs> อันนี้หมากหมากพีลาค่ะ บักทับทิม
มีค่อยสมบูรณ์พี่น้องเป็นดกผดบ่สนหน่วยนี้ปัดไข่อยู่มันเป็นหลายผดต้นผัดน้อยแกะเบิ่งมานั้นมันมัน
บ่แดงบ่พ่อ
มันมีแดงไม่รู้มันเป็นพ่อสำนึงนี่
อืมว่ะเผาบักลิ้นฟ้าถิ้มไว้พร้อมจ้าพี่น้อง
ไม่รู้
เผากินกับก้อยปลา
ลืม
บักม่วงนี่ทรายสิเอาตำใส่ครกจักหน่อยก่อนเด้อจ้า ให้น้ำเปรี้ยวมันออก คืออยากได้ส้มส้มอะนะ ถ้าผู้ใดบ่มัก
ซิมเบิ่งไปครับไสว่ามันส้มคักบ่
ชิมแล้วค่ะก็
มะม่วงอันนี้ส้มมีแห้ง
ส้มธรรมดา
มันเป็นส้มพอดี
อืม
สำหรับทรายคือส้ม ส้มน้อย
ส้มน้อย
แม่น ถ้าผู้ใดบ่มักส้มหลายหลายก็เอาคลุกได้เลยจ้ะ คั้นใส่กัน
น้ำดอกไม้ดิบได้การ
แต่ว่าตำแบบนี้มันความหอมมันก็สิออกมาอีกนำพร้อมเดะครับ
แห้ง
ตำแล้วบ่แม่นตำแหลกเลยเด้อจ้ะ บ่แม่นแหลกลาน
ก็เตะแหลกแล้วลูกแค่น้ำส้มมาเตะเอามากระสั้นเอาไปก้อยไปคั้นมันมีค่อยส้มคันเอาคั้นซะเลย
เอาพอให้แบบ อันนี้ผักกับ
นี่มาลิ้นไหมครับยังมาเดี๋ยวนี่แหละพี่น้องเบิดบาทนี่ต้นอยู่หลังห้องน้ำหลังบ้านนี่แหละครับ
ได้กินฮอดบ้านดองพู้นล่ะ
อันนี้ก็ข่าฝานไว้ครับอันนี้ก็ลูโดดเสื้อมะนาวนำเด้อพี่น้องให้มันหอมๆแซ่บๆ
เอากลิ่นบักนาวนำจ้ะ บักนาว โอ้ บักม่วงกับปลา ปริมาณส่ำกันเลยเด้อทรายน่ะ
ผักตัดของมึงนี่ไม่ธรรมดาเลย
คั้นจักหน่อยก่อน
รอดให้สำเร็จ
ตอนนี้เราก็คือคั้นให้มัน เนื้อปลาเนื้อหยังนี่ให้มันเข้ากับบักม่วงครับผม
อันปลาที่ฟัก ๆ มานี่ พอมาคั้นมันจะฟูออกเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ เอ่อ ตอน ตอนแรกน่ะลืมเว้าให้พ่อแม่พี่น้องสัง สังเกตครับ เนื้อปลาตอนแรกมันจะน้อยอยู่ก็จริงครับ แต่แบบว่าพอมาปรุงมาคั้นมาหยังอะ มันจะฟูขึ้นเกือบทบครึ่งครับผม ตอนแรกคือแบบว่า หึ เนื้อปลามันน้อยน้อยนี่สิกินอิ่มกันบ่น้อวะครับ
ถ้าพี่น้อง
แต่ว่าบัดพอแบบ
ถ้าพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้น่ะมันสิบ่มีกลิ่นคาวพร้อมเด้อจ้ะ
ครับ
ฟักใส่กับข่า
คันยิ่งใส่ผักใส่เครื่องหลายหลายนี่แฮ่งฟูขึ้นไปอีกครับผม
หลายปานใดอ้ายตั้มก็กินเบิด <laughs> เลาแซ่บปลา อื้อ ใส่แนวฟูอีกก่อน ใส่ผงชูรสจักหน่อยจ้ะ เกลือจ้ะ เดี๋ยวทรายจะเน้นเกลือก่อนเด้อจ้ะเด้อ อั่นตอนพ่อปิ้งใส่เกลือแล้วแม่นบ่คะ
ใส่ใส่เกลือเหรอครับทราย ข้าวคั่วครับ
โอเค ความเผ็ดตามชอบของแต่ละคนเลยนะคะ บักนาวจักหน่อย บักนาวบ่ได้ใส่หลายคักดอกจ้ะ เอาแค่กลิ่น เดี๋ยวคนรอบแรกก่อนจั่งสิใส่ผัก เดี๋ยวผักมันสิมุ่น หือ
อันใดครับ <laughs> ได้กลิ่นไหมครับ
หอมข้าวคั่ว หอมแจ่ว บักนาวใส่กัน บักม่วง อืม ไว้ถ้าโรยหน้านิดหน่อย
พ่อน้อยชิมให้แล้วครับ
หัวหอมแดง สะระแหน่ หอมเปรย์ ผักแพรวจ้ะ ขาดต้นหอมจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ป๊าด ไอ้ตำ
ปลาเนาะใส่บักม่วงหลายหลายนี่
แซ่บเด้อจ้ะ
มันก็สิเป็นก้อยบักม่วงใส่ปลาดุก
อืม บ่ถ้าในปริมาณส่วนผสมอัตราคือปลามันหลายกว่า
<laughs>
แต่ว่าตอนเราฟักมาใหม่ใหม่มันฟีบนะ
อ๋อ
มาค่ะพี่น้อง บัดนี้ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเช้า ข้าวสวยบ่เพิ่นเอิ้น มากินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก้อยปลาดุกไส่บักม่วงจ้ะ วัตถุดิบหาเองจากที่บ้านเรานะคะ ไม่ได้ซื้อ มื้อนี้ศูนย์บาทจ้ะพี่น้อง คันบ่รวมค่าผงชูรสกับเกลือ เดี๋ยวเด้อ ทันได้แล้ว
ผงชูรสก็ประชารัฐบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่ได้เอานำหมู่
อ๋อ โอ้โฮ โรยหน้าด้วยผักสะระแหน่ หอมแดงครับ ตามด้วยลูกโดด เอ๊ย พริกขี้หนูครับผม เนี่ยครับ ถูกใจสายจวดครับ
แล้วก็อันนี้เลยไหมคะ
ข่าเหลืองบองข่าง นี่อ่ะ
<laughs> อ่าค่ะก้อยปลาดุกสูตรแม่ลูกอ่อนค่ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ
ใส่ใส่จานนี้กันตีมูลค่าจากบาทนี่ครับ
โอ้
สองเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าสิบเก้าบาทพอผักก็เต็มเลยเด้อค่ะเดี๋ยวเอาผักให้เบิ่ง
ราคาพอดีน่ารักบ่
แม่น
<laughs> พ่อซื้อกินเมื่อปีแล้วครับเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ไหมครับ
นี่จ้ะพี่น้องผักหลายๆจ้ะมีผักก็เอาตามครัวเรือนเราเออบักแตงซื้อเพิ่นอยู่นี่จ้ะ
นี่ครับนี่แหละครับ
สำหรับผมมักส้มฮะอย่ากลับอีกบ่ลูก
จ้ะเจือสมบ่พอ
เพราะจะแห้วมีดีต้องได้ตำซะกัน
โอ๊ย
ไอ้นั่นเริ่มแห้วเท่าเนาะ
จัดฟันจัดฟัน
พี่น้อง
เดี๋ยวยังรอได้ใส่ห้องไว้
ได้
<laughs>
มาได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินก้อยปลาดุกเสือมะม่วงเออมานี่ถึงมะม่วงมะนาวครับกับเผาข่าเสือหอมนี่นะอ่าซิมเหมือนกันนะตอนนั้นมีได้ซิมเสือเขาก็รู้สึกว่าแซ่บหอม
ลูกโดดจะขับ
อืมนี่มันลักถือสองสามลูกโอ้เอาสองกับสอง
สองเลยครับพ่อครับจัดจัดเลยครับผม
อย่าไปเสียตำหยก
<laughs> เนี่ยกินข้าวผักแพรวนี่เข้ากันบะเล็กสิบเอ็ดเลยเด้อครับ
อืมหอมแซ่บ
เพิ่มความหอมคู่ความดีครับ
อืมมาเลยพี่น้องแซ่บอีก
แบบเชื่องช้า
ให้น้องมาลีมากินข้าวนะครับไซ
น้องมะลิอิ่มแต่ก่อนหมู่ตื่นหกโมงก็กินข้าวหกโมงจักว่าหิวกะด้อกะเดี้ย
ก้อยปลาเด้อมาลีเอ้ยก้อยปลาซุก
ทรายสิขอกินใส่ข่านำแต่ว่าทรายกินลูกโดดบ่ได้เด้อ <laughs> โอเคยังคะอืมอืมแซ่บ
ลูกสาวว่ามีข้าวไว้ว่าสันห่วยมีแต่ละข้าวเดียวเบิดแล้วมาพี่น้องแซ่บๆกันเดียว
อืม
อืมอย่างนี้เลยพี่น้องเลยครับผักกระถินก็เก็บมาแต่หน้าเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อครับซ้อมสด
<laughs> ตอนนั้นนี่แม่ว่ากินบ่หมดดอกจ่งไว้กินเที่ยงไอ้ลองกินตั้งแต่คาบเช้าหมดเองแสง
เอาท่าอยู่เนาะมันต้องปลาดุกต้องมาควายกินมันแซ่บ
จั่งซี้นี่จำได้ครับ เพราะว่ามันติดคำเข้าครับ
อุ้ยใส่มะม่วง
อืมว่าแซ่บ
เอามากิน
อืม
ทำมันแซ่บ มันบ่ขมเลยจ้ะ ของเส้นปลา บ่สู้ก้อยงัวบ่ตำดอก
อืม
ความขมน่ะ
แม่นบ่ครับ ไปผมชิมเบิ่งครับ
คือแนวครับมันเฮาเดียวแต่ลูกมันคือเดียว
กินกับตำบักหุ่งใส่กินบักลิ้นฟ้าพอ
อืมหนังท้องมีได้ฟักเสือบลูก
หือ
เพราะละหามองมัน ปีมันนี่นะ
ก้อยงัวยังขมกว่า แต่ว่าเป็นขมที่ชายมักชายเลยกินได้ซื่อๆจำว่า
ใส่ปลาดุกพี่น้อง
เมนูนี้ดีจ้ะเราได้กินผักหลาย ต้องขอค่าพร้อม
อืมขาเรียบหอมๆครับครับ
อ่ะเอาท่าไว้ก้อยปลา
เป็นแบบนี้คิดถึงก้อยหนูขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ก้อยหนูใส่บักกอก
มีได้ลูกนาย
หอมแดง
คือตลาดห้วยเพิงเลยเนาะมันได้ก่อนหมู่
นะ
เดี๋ยวไปปะนี้สังเกต
ทำว่าหากินนะอีกกาแฟ เอามาตั้มหนังทอง
บ้าลูโดดก็ได้การไว้เอาเสื้อละสอง จะเพชรปวดพี่น้องเอาเสื้อละมะพอดี
ลืมไป เพราะว่าจะลองก้อยใส่อันนั้น ใส่แจ่วแมงดา
ก็แซ่บรสนะลูกหอม
แต่ว่าเอาแบบนี้เหรอครับอาจารย์
ออริจินัล
ครับ
ถ้าใส่แมงดามันก็สิหอมแมงดา อิหยังจ้ะ
บ่อนมันตกลงไป
<laughs> อยู่ดีก็ลุกขึ้นเต้น
ครับกะฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ มันนี่ก้อยปลาดุกเสือมะม่วง มะม่วงน้อยพอดีอ่อนพอดีกำลังส้มพอดีแซ่บนะครับถึงมะนาวผักกับไปหลายโอ้แซ่บครับพี่น้องมาเด้อครับแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ครับ
อืม
แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง
ได้การดี